ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล
คือเฮาเฮ็ดคุณงามความดีเนาะเฮาสร้างความดีความดีนั่นก็ตอบสนองเฮาเด้อ บ่ชาตินี้ก็ชาติหน้า แม่น มันเฮ็ดไปตามบุญตามกรรมคือจังลุงพลนี่ครับ ตาคิดว่าตั้งแต่ชาติปางก่อน เขาเคยเฮ็ดความดีความงามมา กรรมดีตัวนั้นนะครับกรรมดีนั่นตามมาแล้วครับกรรมกับมีทั้งกรรมดีและกรรมบ่ดีกรรมดีตามมา มีทั้งคนฮัก มีทั้งบริวารมีทั้งคนฮักมีทั้งคนซังอันนี้มันเป็นกรรมนะครับมันเป็นของคู่กันเนาะคือกันกับบุญกับบาปเป็นของคู่กัน มันมานำกัน อันนี้คือกันตาคือกัน ตากะ จั่งใดกะ ขอให้นะลูกหลานเฮาเฮ็ดความดีไว้เฮ็ดความ เว้าหยังก็อย่าขี้ตั๋วนะอย่าขี้ตั๋ว คบหมู่คบพวกกะคันแม่นเฮาบ่ขี้ตั๋วนี่คบได้เหิงแท้เด้คบได้เหิงคบได้เหิงได้นานตาคิดว่า 80% นะตาคิดว่า 80% นะ ตาก็เมื่อวานเขาจะไปหาทนายนะตาก็คุยกับลุงเขาไว้แล้วว่า ช่วยเอาคำที่ตาที่พ่อพูดเนี่ยไปคุยกับทนายหน่อย ไปคุยกับทนายหน่อย แต่ตาไม่ได้ไปนะ เอาบุญเรามีนะกรรมดีเรามีเราก็คงหลุดคงพ้นนะ คงหลุดคงพ้น <coughs> เราก็พยายามทำความดีไว้นั่นแหละ อะไรที่มันดีเนาะเราก็ทำไปนะถ้าเราไม่พ้นถ้าเรา ถูกจริงๆเราก็ถือว่ากรรมเรานะถือว่ากรรมเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วคือเราไม่ใช่อยู่แล้วในใจตาในใจทุกคนหลายๆคนมันไม่ใช่อยู่แล้วมันไม่ใช่อยู่แล้ว แต่เราไม่มีอะไร ที่จะไปมัดตัวคนอื่นนะ มันไม่รู้อะไรตาก็ไม่อยาก มันพูด ไม่ออกนะมันพูดไม่ออกถ้าเรามาคุยกันตาก็อยากจะคุยอยู่แต่ว่าถ้าเราคุยไป ในภาพนี้นะใน ช่วงนี้มันก็ไม่น่าคุยเนาะ แต่ยังไงตาก็ขอภาวนา ให้หลุดให้พ้นไปให้ศาลยกฟ้องไปตาก็ภาวนาอยู่อย่างนี้นะ ขอให้ความดีจงปกปักรักษาลูกหลานนั่นแหละลูกเต้านะทั้ง มัน ตาก็ คือตาก็มั่นใจมาตลอดอยู่แล้วนะครับมั่นใจมา ก็ขอ ให้ลูกนี่แหละหลุดพ้นไป ในสิ่งที่การกล่าวหากันเนาะ ยังไงก็ ไม่รู้จะตอบยังไงเอาแค่ว่าเราคุยกันไปสนุกสนุกอย่างอื่นเนาะ ถ้าหากวกวน มาตรงนี้แล้วมันทำให้จิตใจไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ตาก็คุยกับลุงมาถ้าคุยกับลุงแล้ว